ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้า
คุณครูสถาพร ปราณีตพลกรัง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสีมุม ธวัชชัยราษฎร์อนุสรณ์ เกิดเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสาม บิดาชื่อนายแสง มารดาชื่อนางนกแก้ว วัชรวิสิทธิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด แปด คน เกิดณบ้านสีมุม บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนบ้านสีมุม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ที่โรงเรียนสุรนารีวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนนฤมิตวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนสิริวิทยากร อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี วิชาเอก บรรณารักษศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา ได้สมรสกับร้อยตำรวจโทมานพ ปราณีตพลกรัง อาชีพรับราชการตำรวจ รองสารวัตรจราจร สถานีตำรวจบางนา มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ได้แก่ หนึ่ง ร้อยตรีวชิระ ปราณีตพลกรัง สอง นางสาวชนิดาภา ปราณีตพลกรัง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านป่าเปื่อย กิ่งอำเภอเขาสวนกวาง สปจ.ขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก สปอ.จักราช ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านหนองสวง สปอ.ขามทะเลสอ และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านสีมุม ธวัชชัยราษฎร์อนุสรณ์ จนถึงปัจจุบัน รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูดีศรีโคราช รางวัลหนึ่งแสนครูดี และรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งและสอง รวมเวลารับราชการ สามสิบหก ปี เก้า เดือน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู